วันนี้นะครับพาทุกคนมาที่อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเราเนี่ยมาไกลมากนะครับ ออกจากสำนักงานใหญ่มาตั้งแต่เช้ามาถึงที่นี่ช่วงบ่ายโมงนะครับ บ้านหลังนี้ก็เป็นทรงยอดฮิตของเราเหมือนกัน ซึ่งแบบหลังนี้เนี่ยเป็นแบบในปี 2023 นะครับ หลังนี้ใช้รหัสแบบ 2BR 23009-4 มีการปรับเปลี่ยนเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันที่ 4 แล้วนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 158 ตารางเมตรนะครับ หน้ากว้างหน้าบ้าน 10.5 ลึกหน้าบ้านถึงหลังบ้าน 10.5 เหมือนกัน ขนาดแปลนเนี่ยเท่ากันทั้ง 2 ด้านเลยนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูรอบตัวบ้านก่อน แล้วก็เข้าไปเจอกันภายในตัวบ้านครับ ก่อนที่จะเข้าไปภายในตัวบ้านทุกคน ตัวฟังก์ชันตัวพื้นที่ของหน้าบ้านนะครับ ที่มีเพิ่มเติมนะ ก็คือราวสแตนเลสตรงนี้ครับ ซึ่งในแบบเดิมเนี่ยมันจะเป็นเหล็กดำ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามงบประมาณความต้องการ อยากได้เป็น ราวสแตนเลสใส่กระจก temper ก็ได้ ในส่วนของฟังก์ชันที่เป็นแบบอย่างเช่นระเบียงนะครับ ตรงนี้สามารถเพิ่มเติมได้หมดเลย ครับ เข้ามาภายในตัวบ้านครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นโซนรับแขก ซึ่งเป็นโซนรับแขกที่แบบโอ้เขาจัดเฟอร์นิเจอร์เข้าแบบ พร้อมใช้งานนะครับทุกคน ฟังก์ชันนี้ก่อนไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กจนเกินไปเพียงพอต่อการใช้งานกับครอบครัวเล็กครับ มีทีวีชุดรับแขกช่องแสงนะครับ ติดผ้าม่านเรียบร้อย มีงานเพิ่มที่เป็นฝ้าหลุมตรงนี้ด้วย ใส่เป็นโคมระย้ามีความสวยงามฝ้าหลุมซ่อนไฟดาวไลท์ก็ใส่มาให้นะครับ อย่างที่บอกไป 3,090,000 บาท ไม่รวมเฟอร์นิเจอร์ ไม่รวมโทรทัศน์ตู้โชว์อะไรต่างๆ อันนี้ไม่รวมนะครับอ่ะ หนึ่งฟังก์ชันผ่านไปแล้วนะครับ ของโถงรับแขกนะ ให้ดูฝั่งนี้ครับ นี่ห้องเก็บของใต้บันได โอ้ใส่ประตูมาดูดีมากเลยทุกคน ข้างในก็เป็นตู้ควบคุมไฟนะ แล้วก็เก็บของได้อะไรที่มันเป็นแบบอย่างเช่นกล่องทีวีที่มีงานรับประกันอยู่ เรามาเก็บตรงนี้ก็ไม่เกิดความเสียหายครับ หรือว่าอุปกรณ์เนี่ยอาจจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย ก็มาเก็บตรงนี้ได้ ในชั้นหนึ่งนะครับมี 1 ห้องนอนนะทุกคนก็เป็นห้องนอนที่ติดกับโถงรับแขกเลยนะครับ ฝั่งนี้ ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จนเกินไป เพียงพอต่อการใช้งานลูกค้าก็เอาเฟอร์นิเจอร์ชุดเตียงนอนนะครับตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งชั้นวางทีวีเข้าเรียบร้อยแล้ว พร้อมอยู่เลยนะเนี่ยพร้อมอยู่เลยเหลือแค่ขนของเข้าของใช้ส่วนตัวเข้าในตัวบ้านแค่นั้นเองกระเบื้องครับเขาใช้เป็นในโทนเดียวกันนะมีความต่อเนื่องกันด้วยนะครับ ตั้งแต่ชั้นของโถงรับแขกนะครับเข้ามาถึงห้องนอนก็ใช้กระเบื้องที่เป็นลายหินอ่อนขนาดเท่ากันด้วยนะครับ ฝั่งของช่องแสงเนี่ยเขาก็มีอยู่ 2 ฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นบานสไลด์เป็นช่องแสงขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างบ้านนะครับ ข้างบ้านก็ตรงนี้น่าจะอยู่ฝั่งซ้ายมือถ้าหันหน้าเข้าตัวบ้านนะครับ ฝั่งนี้เป็นบานผลัก 1 บาน ถ้าเปิด 2 บานเนี่ยก็อากาศโฟลในช่วงตอนกลางวัน อากาศเย็นครับไม่ต้องแทบจะไม่ต้องเปิดพัดลมเปิดแอร์อะไรเลยนะครับ ห้องนอนห้องนี้นะครับไม่มีห้องน้ำในตัว เขาจะใช้เป็นห้องน้ำรวมฝั่งนี้ครับ ซึ่งห้องน้ำรวมเนี่ยก็จะใช้กับแขกที่มาที่บ้านเราด้วยนะทุกคน อ๋อตัวกระเบื้องเนี่ยเขาใช้เป็นกระเบื้องลายไม้ ฉากกั้นแล้วเขาก็ใส่เป็นบล็อกแก้วนึกถึงสมัยก่อนจริงๆนะบล็อกแก้วบล็อกใสเนี่ยเห็นมือผมไหมช่องแสงเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม พอแสงมันส่องผ่านมาถ้าบล็อกตรงเนี้ย มันทึบพอบล็อกมันทึบปุ๊บ ฝั่งนี้มันก็ไม่สว่าง แล้วเราก็เอาบล็อกแก้วเข้ามาทำแบบเวลาเราใช้งานมันสว่างนะทุกคนพอมาใช้ตรงนี้ไฟก็ไม่ต้องเปิดก็ใช้งานได้ถ้าแดดส่องตรงๆนะใช้งานได้เลยนะครับโอ้แต่กระเบื้องของเขาเนี่ยเขาใช้หลายลวดลายมากนะทุกคนตัวพันใช้แบบ2ชิ้นมีอ่างล้างมือแล้วก็มาพร้อมกับตัวลิ้นชักเก็บของด้วย กระจกด้วยนะครับฝั่งนี้ก็เป็นโซน shower อาบน้ำนะครับใส่เป็น rain shower มีเครื่องทำน้ำอุ่นมีช่องวางของนะครับนี่ช่องวางของ2ชั้นนะแล้วเขาก็ลด step ตัวพื้นนะครับตัวนี้นะให้มีความต่างระดับกันซึ่งมันแบ่งโซนเปียกโซนแห้งเวลาน้ำมันไหลเนี่ยเวลาเราอาบน้ำน้ำมันก็จะไม่ กระเด็นออกมาข้างนอกมากจนเกินไปแล้วก็ระบายน้ำได้ดีด้วยนะครับชั้นต่อไปครับเป็นชั้นของครัวบ้านหลังนี้เล่นเป็นแบบ ผมจะบอกว่าเป็น3 step แล้วกันนะ เข้ามาตรงนี้ครับเป็นชั้นของครัวเคาน์เตอร์ครัวแบบตัว L มีหน้าบานชั้นวางของพวกนี้นะครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วเป็นเคาน์เตอร์ปูนแล้วก็ top ด้วยหินอ่อนที่เป็นลายเซรามิก ตัดคิ้วด้วยเป็นคิ้วสแตนเลสสีเงินครับทุกคนมือจับดูมีความเป็นโมเดิร์นอะใส่เหมือนเป็นสี rose gold นะแล้วตัดคิ้วที่มันเป็นเหมือน rose gold ด้วย มีช่องระบายอากาศด้วยครับส่วนใหญ่เนี่ยการดีไซน์พวกนี้ผมจะเห็นในงาน built-in นะทุกคนที่มีช่องระบายอากาศแบบนี้นะส่วนใหญ่ก็เหมือนกันจะเห็นในบริเวณที่เป็นเตาแก๊สครับที่มีช่องระบายอากาศตรงนี้ด้วย top หินสีดำตัดด้วยโทนกระเบื้องสีขาวนะครับก็ดูสวยงามดีเป็นเคาน์เตอร์แบบตัว L hood ดูดควันติดตั้งเรียบร้อยมีงานเพิ่มที่เป็นฝ้าหลุมใส่ไฟระย้าตรงโต๊ะทานข้าวขนาด 8 ที่นั่งราคาบ้านยังไม่รวมเฟอร์นิเจอร์นะครับไม่รวมชุด โต๊ะทานข้าวตรงนี้ด้วยดูหรูดูลงตัวนะครับอ๋ออีกเรื่องนึงครับกระเบื้องเขาใช้กระเบื้องคนละโทนกับตัวชั้นบนนะเพื่อแบ่งความแตกต่างชัดเจนเลย ที่สำคัญครับเวลาเราทำครัวมันอาจจะมีกลิ่นใช่ไหม เขาก็ทำเป็นประตูบานเลื่อนครับ อีกหน่อยอาจจะใส่ฟิล์มหรือว่าอาจจะใส่เป็นฟิล์มแบบฝ้าก็ได้นะเวลาเลื่อนก็เลื่อนได้หรือว่าถ้ามันใสเกินไปเราอาจจะเดินชนก็ได้บานมันใสแล้วเรามีโอกาสที่จะเดินชนจริงๆมันมีโอกาสจริงเขาใช้เป็นประตูบานเลื่อนนะโอเคเลย กันกลิ่นที่จะขึ้นไปชั้นของห้องรับแขกนะครับก็กลิ่นให้มันอยู่ในเนี้ยระบายออกฮูดดูดควันช่องแสงสองฝั่งนี้นะครับก็ ระบายออกไปได้เลยเมื่อกี้เรามีโถงรับแขกแล้วใช่ไหมครับ เรามีโถงรับแขกแล้วเรามีห้องนั่งเล่นตรงนี้อีกหนึ่งห้องครับทุกคน โอ้โห ผมว่าบ้านหลังนี้ถูกซ่อนฟังก์ชันอะไรไว้เยอะมากนะ งานดีไซน์นะเอาพูดถึงงานดีไซน์การตกแต่งก่อนนะครับหนึ่งเลยฝ้าหลุมที่เล่นเป็นแบบฝ้า step เล่นหลุมแล้วก็ซ่อนไฟด้านในมีไฟระย้าที่เป็นแบบคริสตัลดูสวยงามดูหรูหราด้วยนะครับตัดด้วยตัวกระเบื้องสีขาวชุดเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นสีดำชั้นวางทีวีชั้นโชว์ของตรงนี้เป็นสีดำนะครับตัว top ของโต๊ะตรงนี้ก็เป็นกระจกใส เวลาแขกมาหรือว่ามานั่งเล่นหรืออาจจะดูหนังดูทีวีดูโทรทัศน์ดูการ์ตูนของลูกๆใช้ห้องนี้ได้ช่องแสงเขาก็มีมาให้ครบฝั่งนี้ด้วยนะครับฝั่งนี้1จุดฝั่งนี้1จุดเป็นช่องแสงขนาดใหญ่ข้างล่างเขาก็ใช้เป็นบาน fix เนาะ ดูลงตัวแค่ใส่ผ้าม่านแค่นี้พอละได้ความ privacy แน่นอนครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่ชั้น2นะครับตัววัสดุของพื้นของเขาเนี่ยปกติเราจะเห็นชั้น2นะตัวบันไดเริ่มที่บันไดนะครับเขาจะใช้เป็นวัสดุ SPC ถูกไหมแต่หลังนี้ครับเราใช้เป็นวัสดุที่เป็นกระเบื้องแล้วก็ปิดคิ้วสแตนเลสสีเงิน เข้ากับตัวราวบันไดด้วยครับทุกคนราวก็เป็นสแตนเลสสีเงินแล้วก็ top ด้วยไม้จริงครับพอขึ้นมาแล้วนะครับตัวบริเวณของชานพักเขาก็ใส่เป็นช่องกระจกแล้วก็สามารถเปิดเป็นบานสไลด์รับลมรับอากาศจากข้างนอกเข้ามาภายในตัวบ้านได้ทำให้ตัวบ้านตัวโถงตรงนี้มันดูโปร่งมากขึ้นนะครับลักษณะตรงนี้มันเหมือนเป็น double space นะครับทุกคนพอขึ้นมาแล้วเนาะเขาก็ใส่เป็นโคม chandelier ที่เป็นแบบโมเดิร์นดูหลายๆหลังมานะทุกคน หลังนี้เนี่ยรู้สึกว่า double space ที่เป็นบริเวณของชานพักตัวโถงบันไดชั้น2ตรงนี้นะ ดูโปร่งมากนะครับอยู่ตรงกับจุดที่เป็นไฟระย้าตรงนี้ chandelier ตรงนี้ด้วย ฟังก์ชันการใช้งานในชั้น2เนี่ย มี2ห้องนอน1ห้องน้ำ เอาห้องนอนนี้ก่อนแล้วกันมา พื้นที่ใกล้เคียงกันเลยครับและสิ่งหนึ่งนะครับที่เหมือนกันก็คือตัวลายกระเบื้องเขาใช้ลายกระเบื้องเดียวกันกับชั้น1ใช้เป็นลายหินอ่อนนะครับเฟอร์นิเจอร์เข้าแล้วชุดเตียงนอนตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งจุดปลั๊กจุดทีวีมีมาให้นะครับช่องแสงก็มีมาให้ฝั่งนี้นะเป็นบานสไลด์และฝั่งนู้นก็เป็นบานผลัก บานผลักแบบเบาๆเขาก็ใส่เป็นผ้าม่าน นี่ เห็นไหมเป็นลักษณะของบานผลักนะครับมีมุ้งลวดให้นะครับด้านล่างเป็นบานฟลิก แต่ก่อนที่จะไปห้องนอนครับทุกคนให้ดูห้องน้ำก่อน นี่ อ๋อการออกแบบเหมือนกันเลย เรื่องการออกแบบเนี่ยจะเหมือนกันนะครับต่างกันแค่โทนสีเท่านั้นนะครับสุขภัณฑ์ใช้แบบ2ชิ้นนะตัวเคาน์เตอร์อ่างล้างมืออ่างล้างหน้ามีลิ้นชักเก็บของมาให้นะครับลด step ลงมานะครับเป็นกระเบื้องคล้ายๆลายตารางหมากรุกเล่นเป็นในโทนขาวดำบล็อกแก้วช่องแสงสามารถผ่านได้ก็ดูมีความโปร่งด้วยมี rain shower นะครับติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยมีชั้นวางของเหมือนห้องน้ำชั้นล่างเลยนะครับทุกอย่างทุกประการต่างแค่โทนสีเท่านั้นเอง ห้องนอนสุดท้ายครับทุกคน แล้วก็มีระเบียงหน้าบ้านด้วย ออกไปหน้าบ้านได้ ตัวพื้นใช้ในโทนเดียวกันเฟอร์นิเจอร์เหมือนกัน ต่างกันแค่ขนาดดีไซน์เท่านั้นเอง มีช่องแสงนะครับ ฝั่งโน้นหนึ่งฝั่ง ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ออกไปได้ มีความโปร่งด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านในราคา 3,090,000 บาท ที่อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ จบแล้วนะครับกับบ้านในราคา 3.09 ก็คือ 3,090,000 บาท สร้างที่อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ บ้านหลังนี้ใช้รหัสแบบ 2BR 23009-4 ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำหน้ากว้าง 10.5 ลึก 10.5 เมตร 158 ตารางเมตรนะครับ สร้างในปี 2023 เสร็จในปี 2024 นะทุกคนก็ประมาณ 1 ปีสำหรับใครที่ชอบแบบบ้านหรือสนใจแบบบ้านนะครับ สามารถทักเข้าไปในเพจบ้านรักได้เลย วันนี้ผมกับทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ